ไปไป เสร็จแล้วรอแล้วแหละเอาสะอาดแล้วไป ไปแล้วครับ โอ้สะบัดอะไรตรงนี้ ไปไปไปตากแดดรอก่อนไปจะได้แห้ง อาบให้สะอาดหน่อย ถ้ามีเวลาว่างก็อย่างนี้แหละมาดูแลเขา เขาก็เหมือนกับเรานี่แหละครับไปอาบน้ำได้สบายก็สบายตัว เหลืออีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวไปเอามาอาบน้ำอีกไป เสร็จแล้วไป ไปแล้วนะครับโอ้สะบัดอีกแล้ว เย็นสบายดิไปแล้วครับ นี่ ส่วนนี้ก็ท่านเมนพระนะครับผม ได้คิวของท่านเมนพระบ้างแล้ว เมื่อกี้จะอาบน้ำให้แล้ววิ่งหนีนะครับก็เลยต้องมาจับตัว มา อาบน้ำกัน จะได้สบายตัวหน่อยอากาศมันร้อนน่ะเข้าใจไหม ขา ลูบได้เท่าที่ได้นะ มันไม่สะอาดก็ค่อยว่ากัน อาบน้ำอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย น่าให้นอนที่นอนด้วยนะเนี่ย โอเคโอเคได้แล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้อย่าสะบัดโอ้โห แล้วก็จะอาบให้อาบให้ทุกตัวครับผมว่าตัวไหนจับได้ตัวไหนจับไม่ได้ก็ ค่อยว่ากัน นี่อีกตัวนะครับผมนี่คือท่าน เสาะกราวนะครับ ไปตามมาอาบน้ำ กว่าจะจับได้ สบายตัวแล้วครับผม แค่นี้ก็สดชื่นแล้วเย็นแล้วรูปหล่อแล้ว วันนี้ก็อาบน้ำให้น้องๆหลายตัวนะครับอาบเสร็จแล้วน้องๆก็รู้สึกว่า สะอาดสะอ้านขึ้นนะครับผมหลายตัวเลย สวัสดีครับวันนี้ก็พาเด็กๆมาป่านะครับผม มาอาบน้ำลำธารครับอาบน้ำลำธารใกล้ๆนี่แหละครับผม อากาศร้อนมากเลยนะครับ เราพาเด็กๆลงน้ำหน่อย ไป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 มามามา มามามาเร็วเร็วเร็ว นี่ครับน้องๆตามมาแล้ว ลำธารข้ามสะพานก็อยู่เนี่ยนะครับใกล้ๆฐานเรานี่แหละ มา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  เออเก่งมากเลยเก่งมากเลย นู่นครับ อากาศร้อนก็ อยู่ตามลำธารนี่แหละครับผมอยู่ข้างน้ำ วันนี้ก็ว่างภารกิจพาเด็กๆมา ทำความสะอาดนะครับผมอาบน้ำให้หน่อย ดูนะครับอ้วนลงไปเล่นน้ำ ไม่กลัวอะไรเลยนู่นชอบน้ำนะครับ มามามาน่ารักมา วันนี้เลยมา นี่ครับน้องๆก็กินน้ำกัน นี่ก็มาเดินเล่นลำธารนะครับนี่ น้ำใสมากเลยนะครับ เป็นไงล่ะพวกเอง ชอบน้ำมากเลยนะครับ ทุกครั้งที่มีเวลาก็จะมาลำธารนะครับพาน้องๆมา อาบน้ำเพราะว่าอากาศร้อนนะครับผมให้เขาดูสะอาดสะอ้านหน่อย เขาจะได้สบายตัวนะครับ นี่ก็ตามมาเห็นไหมครับนี่ บางตัวก็กลัวน้ำไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่ แต่บางตัวก็ชอบน้ำอากาศร้อนก็ชอบนะครับมาบ่อย อากาศร้อน ขนหนา ทำให้น้องร้อนมากนะครับผม เหงื่อจะเยอะ ขนเขาจะยาว จะอาบน้ำให้จะได้เย็นสบายหน่อยอากาศร้อนเนี่ย เดี๋ยวจะได้ถูขนให้หน่อย อันนี้ก็ไม่ได้มีน้ำยาอะไรให้นะครับก็อาบน้ำเปล่าด้วยแหละ จะถูจะเอาหมัดเอาอะไรออกให้ด้วย เดี๋ยว ดูสิ นี่หามเห็บให้ มีเห็บไหมขนหนามากเลย เห็บไม่มีนะครับผมเพิ่งเอาออกไปให้ นะเดี๋ยว อืม ทุกครั้งก็จะว่างก็จะมาอาบให้อย่างนี้ทุกตัวนั่นแหละ ก็เย็นขึ้น โอเคไปได้แล้ว เดี๋ยวถูค้อนก่อน ไปคอหน่อย ถูหน้าหน่อยรูปหน้าหน่อย อืม นี่สดชื่นไหมทีนี้ สดชื่นเปล่า สดชื่นสบาย ดูมีเห็บไหม ไม่มีเอาพึ่งเอาออกให้ หางหน่อยเออ ไหนข้างใต้ท้องหน่อย นี่ ขาขา ฝั่งนี้ สะอาดแล้วแหละ รูปหน่อย โอเคได้แล้วเดี๋ยวเราไปเทน้ำ เทน้ำรอบนี้ก็ได้แล้วนะ อ้าวใจเย็นใจเย็น โอเคโอเค อีกอีกขันนึงอีกขันนึง เดี๋ยวอีกขันนึงอีกขันนึงนะอีกขันนึง โอเคสะอาดแล้ว ได้แล้วไปไป เสร็จแล้วรอแล้วแหละเอาสะอาดแล้วไป ไปแล้วครับ โอ้สะบัดอะไรตรงนี้ ไปไปไปตากแดดรอก่อนไปจะได้แห้ง ไปแล้ว ส่วนนี้ก็ท่านน่ารักนะครับผมท่านน่ารักนี่จะอาบให้ประจำนะครับ ถ้ามาป่าด้วยก็จะอาบน้ำให้ประจำนะครับ อาบให้สะอาดหน่อย มีเวลาว่างก็อย่างนี้แหละมาดูแลเขา เขาก็เหมือนกับเรานี่แหละครับไปอาบน้ำได้สบายก็สบายตัว เช็ดหน้าหน่อยเช็ดหน้าหน่อยลูบหน้า เอา บางตัวก็ไม่ค่อยอยากจะอาบนะครับพอเจอรู้ว่าจะจับอาบน้ำให้ก็วิ่งหนี แต่พอมาได้อาบน้ำแล้วก็ติดใจครับ ไม่อยากขึ้นเลย เขาก็ชอบน้ำเหมือนเรานะครับสังเกตดู เวลาอากาศร้อนๆมากๆเนี่ยเห็นน้ำเนี่ยเขาจะวิ่งลงเลยนะครับผมเขาจะชอบมากเลย เขาก็เหมือนกับเราเนี่ยแหละครับผม ความร้อนไม่เคยปราณีใคร น้ำนี่ทำให้เราเย็นนะครับให้เราสดชื่น ไปได้แล้วเดี๋ยวเอาได้ท้องหน่อย ขาด้วย ขาด้วย อืม ฝั่งนี้หน่อย หางหน่อยหางหน่อยเอาหาง นี่ข้างใต้ข้างใต้ เดี๋ยวเทให้ เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเทน้ำราดก็ได้แล้ว นี่ เดี๋ยวเทน้ำสักครั้งสองครั้งก็ได้แล้วก็ได้สะอาดแล้ว นี่ใจเย็น โอเค น้องเย็นนะครับน้องสะดุ้ง <laughs> เวลาเทน้ำให้แต่ละทีเขาจะสะดุ้งแล้วก็จะเย็น จะตกใจหน่อย อ่าได้แล้วได้แล้วเย็นแล้ว โอเคเสร็จแล้ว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  เดี๋ยววางขันก่อน ไหนดู มันยังไม่สะอาดบ้าง หน้า ลูบหน่อย ลูบขี้ตาออกไป เออ ได้รอขึ้น ไหน มีขี้ตาด้วยนะเช็ดหน่อย โอเค ได้แล้วไปไป ขึ้นไปเลยเดี๋ยวไปเอามาอีกตัวหนึ่ง เหลืออีกหลายตัว ยังเหลืออีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวไปเอามาอาบน้ำอีกไป เสร็จแล้วไป ไปแล้วนะครับโอ้สะบัดอีกแล้ว เย็นสบายดิไปแล้วครับ นี่ ส่วนนี้ก็ท่านเมนพระนะครับผม ได้คิวของท่านเมนพระบ้างแล้ว เมื่อกี้จะอาบน้ำให้แล้ววิ่งหนีนะครับก็เลยต้องมาจับตัว มา อาบน้ำกัน จะได้สบายตัวหน่อยอากาศมันร้อนน่ะเข้าใจไหม นี่ก็เป็นคิวของเมียนพระนะครับผม ลูกของท่านน่ารัก ท่านนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลย กินข้าวเก่งกินไม่เลือกกินได้ทุกอย่างนะครับนี่ จะคลุก น้ำแกงอะไรก็กินหมดไม่เหมือนตัวอื่นนะครับตัวอื่นนี่กินเลือก แต่เมียนพระนี่ สมบูรณ์มากดูแต่ร่างกายเขานะครับนี่ อยู่กับผมนี่ก็ <laughs> ผมจะจับอาบให้ทุกตัวนะครับตัวไหนที่จับได้ตัวไหนจับไม่ได้ก็ จะพยายามจับมาอาบนะครับ เขาจะตื่นน้ำหน่อย แต่ถ้าได้อาบประจำแล้วเขาจะ คุ้นนะครับ เดี๋ยว ถูให้ก่อนถูตัวให้ก่อน ถูใต้ท้องนี่แหละนะถูใต้ท้อง ข้างล่างนะสำคัญเลย มีดินมีโคลนมีอะไรอยู่ ขา ลูบได้เท่าที่ได้นะ มันไม่สะอาดก็ค่อยว่ากัน ก็ยังดี ยังดีที่ได้อาบถ้าไม่ได้อาบเลยก็ กลิ่นตัวจะแรงหน่อย ไม่ใช่อะไรนะครับผมเวลามาเล่นด้วยนี่กลิ่นตัวแรงมาก เลยต้องจับอาบน้ำตลอด ยิ่งท่านยาวนี่ กลิ่นปากแรงมากครับแต่ว่าจับไม่ค่อยได้เขารู้เขาไม่ค่อยให้จับถ้ารู้ว่ามาอาบน้ำเขาจะวิ่งเลยเขา ฉลาด เขาจะหนีผมพยายามจับอาบแหละยาวแต่ว่า เดี๋ยวให้เขาเผลอๆก่อนค่อยจับมาล้างตัวให้ ส่วนท่านเป็นพระนี่ก็ไม่มีปัญหาเขายังเล็กอยู่เขายังไร้เดียงสา ไหนเช็ดขี้ตาให้หน่อยเออ ดูขี้ตาดิ ดู โอเครอแล้วแหละ หัวนั้นไม่อาบเยอะหรอกแค่น้ำลูบเบาๆ นี่ก็ไม่ค่อยมีหมัดหรอกเห็บหมัดก็ไม่ค่อยมี ตามบ้านจะเอาแป้งมาโรยให้บ่อย ผมก็ช่วยโรยนะครับบางทีผมว่างผมก็ช่วย นี่ ไม่มีละสะอาดขนสะอาดมากเลย เห็บหมัดไม่มี ถูเสร็จแล้วก็ต่อไปก็เป็นการอาบนะใจเย็นนะค่อยๆเทใจเย็นใจเย็น อ่าสะอาดแล้ว สะอาดแล้วสะอาดแล้ว
ดำว่าอีก
อืม
ไอ
อย่างเงี้ยค่อยชั่วหน่อย
กรอบมัน
ดูหอมดู อย่างนี้ อาบน้ำอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย น่าให้นอนที่นอนด้วยนะเนี่ย โอเคโอเคได้แล้ว หางหน่อยนึงหางหน่อยนึง หางเออหางนี่ ได้แล้ว รูปหล่อมากเลย ดำหมดเลยนะครับ อ่า ดำหมดเลยมองไม่ค่อยเห็น แช่น้ำก่อน ให้เย็นสดชื่น อาบน้ำสะอาดอย่างนี้แล้วต่อไปก็ จะให้นอนที่นอนด้วยแหละอย่างเงี้ย ก็ดูสะอาดสะอาดนะครับ ตัวสีดำเนี่ยผมจะชอบนะครับผมเขาจะพรางตัวได้ดี เหมือนอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเขาจะมองยากหน่อย <laughs> จะมองเห็นชัดก็เมื่อเขาแลบลิ้นนะครับนี่เห็นไหมนะ ถ้าเขาแลบลิ้นออกมาเราจะเห็นชัดอยู่แต่ถ้าไม่สังเกตจริงจะไม่ค่อยเห็นหรอกเขาจะมืด โอเคเสร็จแล้วไป ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ยอย่าสะบัดโอ้โห นู่นครับ นอนรอให้กำลังใจอยู่ข้างบนเราจะจับลงอาบให้หมดเลยนะครับ จะได้สบายตัวหน่อย นี่อาบน้ำเสร็จแล้วก็อาการก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องบัวบานนะครับผม นี่ก็เป็นลูกของหมีขาวนะครับ ลูกของท่านหมีขาว เป็นลูกสาวนะครับนี่ น้องเป็นผู้หญิง แล้วก็จะอาบให้อาบให้ทุกตัวครับผมว่าตัวไหนจับได้ ตัวไหนจับไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน นี่ก็อาบให้เกือบทุกตัวแล้วนะครับ แต่ตัวเล็กๆนี่ไม่เป็นไรจับง่ายอยู่ ไหนจะถูให้ก่อน ไปท้องเอาจะได้สะอาดหน่อย เดี๋ยวลูบตาให้ก่อน อืม หน้าเนี่ยไม่กล้าจะอาบให้แรง ใช้น้ำลูบเอา ให้ตาหน่อย เดี๋ยวเช็ดได้ เช็ดได้เออเบาๆไม่แรงหรอก ค่อยๆลูบ โอเค อืมเสร็จแล้วก็ จะเทน้ำให้สะอาดนะ โอ้นี่เย็นไหมเย็นไหม เย็นนะครับ หมอไม่เทเทแต่ตรงตัวนี่แหละ รอบนึง เต็มนี่เลย เย็นโอเค ไปแล้วไปแล้วโอเค ไป แล้วไป ไปตัวแล้วทีนี้เสร็จแล้วครับผมโอ้นั่นแหละไปสะบัดทางนู้น เย็นสบายแล้วครับไปแล้ว นี่อีกตัวนะครับผมนี่คือท่าน เสาะกราวนะครับ ไปตามมาอาบน้ำ กว่าจะจับได้ น้องไม่ค่อยให้จับนะครับก็เลยต้องตามมา ไป อาบน้ำกัน นี่ก็ท่านเสาะกราวนะครับผมท่านเสาะกราวนะครับนี่ เขานี่เป็น แม่เดียวกับ เมียนพระนะครับผม พี่น้องสองสองสองตัวนี่แหละ เป็นพี่น้องกันกับเมียนพระนะครับนี่ วันนี้ก็จะมาอาบน้ำให้หน่อย นี่แหละกว่าจะจับตัวได้นะครับผม เขาวิ่งหนีเขากลัวน้ำเพราะเขาไม่ค่อยได้อาบนะครับ นี่ครับผมก็จะเอามาอาบน้ำให้เย็นๆหน่อยน้องเสาะกราว เสาะกราวนี่ก็แปลว่าบ้านนอกนะครับภาษาเขมร ผมตั้งชื่อให้ง่ายดีเรียกง่าย ง่ายสำหรับผมนะครับแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเรียกยากหน่อยเพราะว่า รอเรือจะชัดนะครับ เป็นไงล่ะตกราว เขาอุดมสมบูรณ์นะครับนี่อ้วนมากๆเลย กินเก่งสองพี่น้องนั่นแหละตกราวกับเมียมพระนี่กินจุกินไม่เลือก กินได้หมดตัวอื่นนี่กินแบบจะเลือกนะครับ เขานี่ไม่เลือกหรอกกินได้ทุกอย่าง แล้วกินเยอะกว่าเขาด้วยดูแต่ตัวเขานะครับนี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวถูให้ ได้แล้ว ใส่ท้องใส่ท้องใส่ท้อง โอ้ยสะอาด อืมใส่ท้องมองไม่เห็นก็ถูนานๆหน่อย เดี๋ยวก็สะอาดแล้วแหละเดี๋ยว ราดน้ำก่อน ราดน้ำก่อนค่อยๆราดแล้วก็ตกใจ สบายไหมล่ะ สบายไหมท่าน บางที ช่วงอากาศร้อนๆนี่ไม่ต้องจับอาบเลยนะครับผมที่ว่าร้อนมากๆนี่เขาเห็นน้ำเขาจะวิ่งลงเองเลย แต่อย่างนี้พอจับอาบแล้วก็ตกใจนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วแหละ ลูบลูบ ได้แล้ว ได้แล้ว สบายตัวแล้วครับผม อันนี้ก็สดชื่นแล้วเย็นแล้วรูปรอแล้ว วันนี้ก็อาบน้ำให้น้องๆหลายตัวนะครับอาบเสร็จแล้วน้องๆก็รู้สึกว่า สะอาดสะอ้านขึ้นนะครับผมหลายตัวเลย บางตัวก็จับไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้จับนะครับเขาหนี ก็ส่วนมากจะมีตัวเล็กแหละที่จับอาบได้ตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะรู้เขาจะอาบเองเขาไม่ให้อาบให้นะครับ นอกจากว่า ต้องจับแบบยังไงอ่ะเขาเผลอจริงๆแล้วจับมาอาบให้ เหมือนท่านยาวนะครับท่านยาวนี่รู้เลยพอจะจับอาบน้ำแล้วก็หนีนะครับไม่ให้จับ ก็เลยว่าเดี๋ยวค่อย ให้เขาเผลอก่อนเดี๋ยวจะจับมาอาบให้นะครับ ทุกตัวก็อาบกันเกือบหมดแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปไปเอาขึ้นไปทางนู้นนะคือฝั่งนี้จะสะบัดน้ำอีก ไปอ้วนเอาไม่อยากไปอีกนะ ไปแล้วครับ